สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กะโป๋ Channel ครับวันนี้สิพา มาเบิ่งพืชสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งพี่น้องที่เป็นได้เป็นไม้ยืนต้นเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ นั่นพี่น้อง นะครับ เป็นพืชที่ มีประโยชน์ ในเชิงการ ก่อที่พักสร้างบ้านสร้างเฮือนสร้าง สิ่งต่างๆนะนอกเหนือจาก ประโยชน์ส่วนนั้นแล้ว ประโยชน์ทางเชื้อเพลิงก็ได้พี่น้อง มื้อนี้กะโป๋ Channel สินำพี่น้องมา ทำความรู้จักกับพืชสมุนไพรดังกล่าว นะครับในทางยาพี่น้อง ไปเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะจังสิเห็นรายละเอียดครับผม ตามมาเลยพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่า สมุนไพรต้นเหียงครับพี่น้อง ต้นเหียง จัดอยู่ในวงของยางนา นะครับ สมุนไพรยางเหียงนี่มีชื่อเอิ้นตามท้องถิ่นต่างๆกันหลายชื่อพี่น้องนั่นต้นใน เช่นว่า ยางเหียง ต้นชาติ ต้นเหง ต้นคลาน ต้นคลาด เหียงหลวง เหียงพลวง เหียงโยน ต้นสะแบง ต้นตะแบง ต้นเกาะสะเตียง นะครับเป็นภาษาละวาพี่น้อง ต้นกุงจังสิก็เอิ้นไม้ยาง ต้นชาติจังสิ เป็น ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่พี่น้อง ลักษณะใบของเราแบบนี้ ถ้าจะเป็นภาษาบ้านกะโป๋ Channel เพิ่นเอิ้นต้นศาสตร์ต้นชาติ พี่น้องต้นศาสตร์ แต่ว่าคนละต้นกับพันชาติ นะครับต้นชาติต้น ถ้าเป็นสะแบงก็อีกแบบหนึ่ง นะครับถ้าเป็นบ้านกะโป๋ Channel มื้อนี้นำเสนอต้นยางเหียงเนาะพี่น้องเนาะ ต้นเหียง หรือต้นชาติจังซี่ก็ได้ ลักษณะใบใหญ่พี่น้องบางหม่องเอิ้นต้นกุงแต่ว่าก็คนละต้นกุงกับ เสื้อสิพล้องกันนะพี่น้องเนาะ กุงก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าบางที่เพิ่นเอิ้นต้นกุงคือกัน ลักษณะใบใหญ่เลยพี่น้องนี่ ยาวเป็นศอก นะครับใบใหญ่ นี่ใบกำลังงามใบอ่อนใบนี่เล่า นี่ลักษณะยอดของเรามีขนปกคลุม ขนปกคลุมค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนาแน่น นะครับ บางใบก็อาจจะหน่อยนี่ใบนี้ก็สิหน่อยจังซี่ ลักษณะดอกพี่น้องนี่ดอกของเรากะโป๋ Channel เก็บมาไว้ให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ดอก อันนี้ผลพี่น้องว่ามันดอกผล ดอกลักษณะคล้ายๆแตร นะครับสีแดงสีชมพูเหือน พอแต่ ดอกล้วนแล้วก็สิเป็นผลนี่ผลอ่อนของเรา แก่ก็นี่ก็สิบานออกปีกครีบข้างล่างนี่สิบานออกแล้วก็เป็นใบพัด หมุนไปตามลม สรรพคุณทางยาของต้นเหียงนี่พี่น้อง เป็นพืชที่สารพัดประโยชน์สามารถนำไป ทำบ้านทำที่พักที่ต่างๆโครงสร้างต่างๆได้ นะครับเพราะว่าเป็นไม้ขนาดกลางถึงใหญ่ แล้วก็เนื้อละเอียดเนื้อเหนียว เป็นพืชที่ตกน้ำมันเด้พี่น้อง เป็นพืชที่ตกน้ำมัน อันนี้ข้างในเป็นน้ำมัน พวกตกน้ำมัน นะครับ บางทินนี่เจาะเอาน้ำมันไป เฮ็ดเชื้อเพลิงเฮ็ดตะเกียงเฮ็ด กระบอง ขีดไต้ต่างๆซุมื้อก็ยังคงใส่อยู่พี่น้องยังเห็นอยู่ สรรพคุณทางยา นะครับใบเหียงมีรสฝาด ตำรายาไทยจะใช้ใบเหียงนำมาต้มผสมกับ น้ำเกลือนะครับใช้อม แก้ปวดฟัน แก้ฟันโยกคลอน ฟันโยกคลอน เปลือกต้น นะครับ มีสรรพคุณเป็นยา แก้ไข้ ตานขโมย น้ำมันยางน้ำมันจากต้นเหียงนี่ช่วยขับเสมหะ นะครับ เปลือกต้นนำมาต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้ท้องเสีย เปลือกต้นยังมีสรรพคุณเป็นยาแก้บิด แล้วก็จะมีสรรพคุณอีกหลายอย่างพี่น้อง ช่วยรักษาแผลในกระเพาะปัสสาวะน้ำมันยางนี่ ครับ น้ำมันยางเหียงใช้เป็นยาแก้ตกขาวของสุภาพสตรีนะครับใบมีรสฝาดร้อน ใช้กินเป็นยาตัดลูก ทำให้ไม่มีบุตร น้ำมันยางเหียงยังใช้เป็นยาสมานแผลแก้หนอง และอื่นๆอีกหลายข้อพี่น้อง นี่คือ สรรพคุณของสมุนไพรยางเหียง นะครับ ไปเบิ่งเปลือกต้นจังหน่อยพี่น้อง ครับนี่พี่น้องครับนี่เปลือกต้นของต้นยางเหียง หรือต้นสาด นะครับ นี่น้ำมันของเราพี่น้องน้ำมันที่แกน น้ำมันที่เป็นน้ำมันออกมาสะก่อนแล้วได้สิแข็ง นะครับเป็นพืชที่ตกน้ำมัน การนำเอา เปลือกต้น ไปใส่ประโยชน์ทางยาก็คือถากออกซะก่อนเพราะว่าเปลือกต้นเราหนาพี่น้องต้องถากออกซะก่อนแล้วก็เอาส่วนที่เป็นข้างใน ส่วนหนึ่งก็สิแตกเป็นร่องแดงๆนี่ เปิดเปียกตัวนี้ออกซะก่อนจังถากเอาส่วนที่เป็นเปลือกในเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่ง นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่กดติดตาม พี่น้องที่ยังบ่ทันได้ กดติดตามที่เขามาใหม่ก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel นะครับกดกระดิ่งนำพี่น้องยังสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้กะโป๋ Channel อำลาพระจากพี่น้อง พร้อมกับขอกล่าวเข้ามาสำบายดีครับพี่น้องครับ